ร้านอาหารบ้านไอซ์ครับเป็นร้านอาหารใต้โดยรสมือคุณย่าอาหารที่ทำใหม่สดจานต่อจานนะครับ ขอแนะนำเป็นเมนูผัดสตอกะปิกุ้งหมูกรอบครับผมแล้วก็แกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าวนะครับผมเป็นอีกจานหนึ่งที่อยากให้ทุกโต๊ะสั่งครับ ทางร้านเนี่ยมีเชฟประจำสาขานะดูแลใส่ใจรสชาติอาหารลูกค้าอยากได้รสชาติอาหารแบบไหนปรุงสดจานต่อจานเหมือนทานที่บ้านเลยครับ สวัสดีครับผมสุภักษรหินแก้ว Executive Chef บ้านไอผมเป็นลูกศิษย์เชฟไอครับ ร้านอาหารบ้านไอครับเปิดมามากกว่า สามสิบ กว่าปีนะครับเป็นร้านอาหารไทยปักษ์ใต้โดยรสมือคุณย่าที่เชฟไอซ์สานต่อนะครับมาพร้อมกับสาขาใหม่ปรับรูปแบบใหม่ครับที่พรีเมียมกว่าเดิมครับกับสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับผมชั้นสี่โซนโรงหนัง อาหารที่นี่ครับเป็นอาหารที่ทำใหม่สดจานต่อจานนะครับทางร้านเรามีเชฟประจำดูแลในเรื่องของรสชาติอาหารนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างนะครับสดใหม่นะครับส่งตรงจากทางใต้นะครับไม่มีอาหารแช่แข็งหรือว่าวัตถุดิบแช่แข็งแน่นอนครับ เชฟไอซ์นะครับช่วยดูแลในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบที่เราส่งตรงจากใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสตอใบเหลียงที่มาจากทางใต้นะครับแล้วก็วัตถุดิบอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นปูก้อนกุ้งปลากระพงสดเนี่ยนะครับก็ส่งตรงมาจากใต้คัดสรรวัตถุดิบที่เกษตรกรคัดสรรมาให้อย่างดีเพื่อให้บ้านไอซ์ได้ใช้แล้วก็ได้นำมาประกอบอาหารให้กับลูกค้าครับ ขอแนะนำเป็นเมนูผัดสตอกะปิกุ้งหมูกรอบครับผมสตอที่ร้านเนี่ยครับใช้เป็นสตอพันข้าวนะครับมีความกรอบมันอร่อยนะครับแล้วก็หมูกรอบเราจะทำใหม่สดวันต่อวันครับเมนูปูก้อนยักษ์ผัดผงกะหรี่ครับผมปูร้านเราเนี่ยใช้ปูก้อนเกรด เอ เนื้อแน่นเต็มคำนะครับผมซึ่งปูก้อนเราเนี่ยมีเฉพาะวันต่อวันเท่านั้นครับยำถั่วพูบ้านไอครับผมเป็นสูตรเฉพาะของเชฟไอครับผมแล้วก็น้ำยำของยำถั่วพูเนี่ยเราใช้เป็นกะทิสดแล้วก็เคี่ยวตัวน้ำยำนี้ปรุงใหม่วันต่อวันครับผม เมนูเนื้อทอดกระเทียมครับผมเราใช้ตัวเนื้อออสเตรเลียนำเข้าเป็นสูตรเฉพาะของเชฟไอนะครับผมหมูเค็มก้นครัวครับหมักด้วยเครื่องปรุงนำไปทอดทานคู่กับเมนูแกงต่างๆอร่อยครับผมแกงเหลืองปลากระพงใส่ยอดมะพร้าวนะครับผมตัวนี้เราใช้พริกแกงที่โขลกเองตำมือนะครับผมเมนูหลนปลาอินทรีนะครับผมทางร้านเราเนี่ยใช้กะทิคั้นสดใหม่วันต่อวันนะครับผมไม่มีใช้กะทิกล่องแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับขอฝากร้านอาหารบ้านไอซ์สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับผมชั้นสี่โซนโรงหนังครับร้านเปิดทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งครับเสาร์อาทิตย์เปิด สิบโมงถึง สามทุ่มครึ่งครับคุณลูกค้าที่มาทานร้านอาหารบ้านไอซ์นะครับผมที่มาจากเพจชีวิตติดรีวิวนะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับมอบให้กับคุณลูกค้าครับแถมฟรีเมนูขนมหวานหิมะให้กับคุณลูกค้านะครับผมเฉพาะสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เท่านั้นครับผม